หลังจากที่เราติดตั้ง MUI ลงบน React Project ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบดูนะครับว่าสิ่งที่เราติดตั้งลงไปสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะเรียกใช้นะครับ Component ของ MUI นะฮะ อ๋อเดี๋ยวเราไปที่นะครับ doc ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Component ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของหมวดหมู่นะครับ Data Display ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Typography นะฮะ Typography คือนะครับ Component สำหรับการแสดงผลตัวหนังสือนะครับ หรือว่าการพิมพ์ต่างๆนะ ก็ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีนะครับ สาธิตวิธีการใช้งานต่างๆนี่ครับ หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใช้งาน typography component อันนี้พร้อมๆกันนะครับ เพื่อทดสอบว่าครับ MUI ของเราใช้งานได้นะ เราก็จะไปที่ app component นะครับ แล้วก็ไป ด้านบนก่อน อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำการ import ก่อนนะครับ เวลาที่เราต้องการใช้ component ใดๆก็ตามนะครับใน MUI เราก็ต้อง import ก่อนนะครับ ซึ่งการ import นะครับก็จะมี 2 แบบด้วยนะ ไปดูแบบแรกกันก่อนนะครับ แบบแรกคือนะครับ import นะครับ แล้วก็นะครับ ผมจะตั้งชื่อนะครับว่าเป็น typography แบบนี้นะครับ แล้วก็ ครับก็ เขียนชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย from นะฮะ ก็นะครับ assign นะครับMUI นะครับ MUI แล้วก็ slash นะครับ material แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย component ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ก็เป็น typography แบบนี้นะฮะ อันนี้คือแบบที่1นะครับแบบที่ 1 นี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวแปรตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแทนนะครับว่าเรา ใช้เป็นคำว่าอะไรก็ได้นะฮะเพื่อใช้เป็นตัวแทนของ typography ตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบที่2นะครับ แบบที่ 2 ก็คือนะครับเราจะแตกโครงสร้างออกมานะครับ ก็คือ destructure นะ แบบที่ 2 คือเราสามารถนะครับ import แล้วก็ เราลองพิมพ์นะครับ เข้าไปว่า typography แล้วก็ enter ได้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องหมายนะครับ ปีกกาครอบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบคำว่า typography ครับ ชื่อของ component ที่เราเรียกใช้งานตรงนี้ออกไปได้เลยนะ ให้เหลือแต่ นะครับ สุดแค่คำว่า material ตรงนี้นะ อันนี้คือแบบที่2นะครับ หรือว่าแบบแตกโครงสร้างครับ หรือว่า destructuring นั่นเองนะ เราสามารถนะครับ ใช้ตรงนี้เป็นตัวแทนของ component typography ได้เลยนะครับ แบบที่ 2 นี้นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ชื่อตรงนี้มายังไงก็ต้องอย่างนั้นเลยนะ แต่แบบที่1นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น ABC เป็นนะครับ ABC หรืออะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยนะ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นแบบที่2นะ ดังนั้นผมจะลบแบบที่ 1 ออกไปนะครับ เราก็จะเอานะครับในส่วนของ typography ตรงนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ ลักษณะเดียวกับ component เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลบนะครับแอปตรงนี้ออกไปก่อน แล้วก็ลบ class name ออกไปด้วยนะ เราก็จะเหลือ div เปล่าๆแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการนะครับใส่ typography เข้าไปนะครับ อันนี้จะใส่เป็นลักษณะนะครับ เป็นแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดแบบนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เราจะแสดงผลนะครับ อย่างเช่น hello world นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ save เรากลับมาดูที่เบราว์เซอร์นะครับ เราก็จะได้เป็น hello world แบบนี้แล้วนะ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราต้องการตรวจสอบว่านะครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ครับเขาแสดงผลนะครับในแท็กอะไรนะครับ เราสามารถไปดูได้ที่ Chrome DevTool นะฮะ เราไปที่ Element นะฮะ แล้วก็ไปที่นะครับ div id root ตรงนี้ครับ มี div อยู่อันหนึ่งตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วเห็นว่าเราได้เป็น p นะครับ อันนี้เป็น paragraph tag นะครับ หรือว่า p tag นะครับ ซึ่งเป็นค่า default ของ typography component นะครับของ MUI นะ เอาล่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนอื่นกันบ้างนะครับว่า typography ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ มาที่การเปลี่ยนสีก่อนนะฮะ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ ผมสามารถทำได้นะครับ หลักๆ คือ 2 แบบ คือ 1 คือใช้นะครับสิ่งที่เรียกว่า prop นะครับของทาง MUI เองนะครับ 2 ก็คือเราใส่ CSS ของเราได้เลยนะ อย่างเช่น ผมสามารถใช้นะครับ Tailwind นะครับ ผมใส่ class name เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย text นะครับ เช่น amber นะฮะ500 แบบนี้นะครับ แล้วก็ save เราก็จะได้เป็นนะครับ สีนะครับตัวหนังสือที่เราต้องการนะครับแบบนี้แล้วนะ อ่ะครับ อันนี้เราใช้ Tailwind นะครับ หรือว่าใช้ CSS อันอื่นก็ได้นะครับ CSS แบบปกติก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับ สมมุติว่าเราจะใช้prop นะครับของทาง MUI บ้าง เราสามารถใส่ color เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็ สีที่เราจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถใช้สีมาจาก CSS อันอื่นได้นะครับ หรือว่าใช้ hex code ได้นะ แต่เราจะใช้นะครับสีที่มาจากธีมนะครับของ MUI เองนะ ซึ่งนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับบางอันแล้วกันนะครับ อย่างเช่น primary นะฮะ แล้วครับเราใส่ primary แบบนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เป็นสีฟ้าแบบนี้ อันนี้คือสีที่ถูกเซตไว้เป็น default theme นะครับของทาง MUI นะฮะ สมมติว่าดูนะครับสีอื่นบ้างครับ อย่างเช่นsecondary นะฮะ เราก็ได้เป็นสีแบบนี้มานะฮะ นะครับ หรืออาจจะเป็นนะครับ Error นะฮะนี่ครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีของธีมนะครับของ MUI โอเค ทีนี้สมมุติว่าเรามีการกำหนดสีนะครับ2แบบด้วยกันนะครับ อย่างเช่นผมใส่ สีที่ได้มาจาก utility class ของ Tailwind อีกนะครับ อย่างเช่น text นะครับ amber เหมือนเดิมนะ ดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ สีที่แสดงผลนะครับเขาจะยึดจากนะครับสีที่เรากำหนดจาก prop ของตัว MUI ให้มีความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ดังนั้น class name ตรงนี้นะครับจึงไม่ได้แสดงผลนั่นเองนะฮะ อันนี้ครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราใช้สีอะไรนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เรามาดูการนะครับ align นะครับ หรือว่าการจัดเรียงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราใช้ Typography นะครับซึ่งเป็น paragraph tag นะครับหรือว่า p tag p tag เป็น block นะครับ block level element นะครับซึ่งเขากินพื้นที่นะครับมาสุดความ กว้างของจอตรงนี้เลยนะดังนั้นเรานะครับเราสามารถใช้ align นะครับแบบนี้นะครับ และเรากำหนดได้นะครับว่าเขาอาจจะให้ตัวหนังสือตรงนี้ครับชิดตำแหน่งด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าอยู่กึ่งกลางได้นะ ซึ่งเดี๋ยวนะครับผมจะใส่ค่าเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเป็น right นะครับก็คือด้านอะไรครับขวามือใช่ไหมครับ นี่ครับเขาก็จะมาอยู่ด้านขวามือแล้วครับ หรือว่าเราเปลี่ยนนะครับจาก right เป็นนะครับ center แบบนี้ครับก็อยู่ตรงกลางนะฮะ โอเค อันนี้คือการนะครับ align นะ ถัดมาครับเรายังมีอันนึงนะครับ สมมุติว่าผมมี ข้อความนะครับที่ยาวมากๆเลยนะครับ จนล้นออกไปนอกจอนะอย่างเช่นผมใส่นะครับ lorem นะครับ พิมพ์คำว่า lorem แล้วก็ enter ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ save นะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่ามีความล้นออกมาถูกไหมครับ สมมติว่าเปิด Chrome Dev Tool ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีนี่ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้นะครับข้อความถูกจัดเรียงอยู่ในบรรทัดเดียวนะครับ ไม่เกินออกมานะครับ แบบนี้เราสามารถใช้นะครับ no นะครับ wrap แบบนี้ได้นะ เป็น prop นะครับ แล้วก็ save จะเห็นนะครับว่านี่ครับเขาจะทำการตัดข้อความออกไปให้เหลือเฉพาะบรรทัดเดียวนะ ถ้าเรานะครับลองนะครับเลื่อนตรง Chrome Dev Tool ตรงนี้ออกนี่ครับ ก็จะถูกนะครับแสดงผลออกมากขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือ no wrap นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับ gutter นะครับ gutter นะครับ bottom นะฮะ gutter bottom คืออะไรนะ อันนี้เป็น prop นะครับ gutter bottom เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราจะได้ นะครับพื้นที่ด้านล่าง นะครับเป็น margin นะครับด้านล่างของ typography component ของเรานะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองใส่ข้อความด้านล่างนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สมมุติผมใช้เป็น p นะครับครอบแบบนี้นะ นี่ครับเห็นไหมครับว่าจะมีนะครับระยะห่าง แต่ถ้าเกิดว่าเรา remove ตรงนี้ออกไปครับเขาก็จะหายไป นี่ครับ โอเคนะครับน่าจะเห็นความแตกต่างนะฮะ ทีนี้ครับสมมุติว่าเราต้องการปรับแต่งส่วนอื่นนะครับของ typography component อันนี้นะครับ เราสามารถไปดูที่ doc ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเรา มาด้านล่างสุดเลยนะฮะ ด้านล่างสุดตรงนี้ก็จะมีนะครับ API นี่ครับเดี๋ยวเราจะกดที่แท็บด้านข้างตรงนี้ก็ได้ครับ พอเรากดมาแล้วครับ เรากดเข้าไปอีกนะครับหน้าหนึ่งแล้วก็จะเป็น นะครับในส่วนของ API นี่ครับก็จะมีการนะครับ import มีการบอกว่าเราสามารถ import ได้ 2 วิธีนะครับ อย่างที่ผมสาธิตไปแล้วนะ ด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมี prop นะครับ prop ตรงนี้คือเรากำหนดคุณสมบัติให้กับ component ของเรานะฮะ อย่างที่เราใช้งานไปก่อนหน้านี้ก็จะมี align ใช่ไหมครับ ก็จะมีครับ left right นะครับ มี justify มี center ต่างๆนะ นี่ก็เป็น color นะฮะ color ก็สาธิตไปแล้วใช่ไหมครับ no wrap นะครับ gutter bottom นะ ก็อื่นอีกนะครับมาดูสิ่งที่มีความสำคัญกันบ้างนะครับ ก็คือ variant นะฮะ variant คืออะไรนะฮะ เอาล่ะนะครับ สมมุติว่าผมนะครับกำหนด variant นะครับเดี๋ยวอันนี้ลบออกไปก่อนนะ เดี๋ยวแทรกตรงนี้เลยกันนะครับ variant นะครับ ตรงนี้ สมมุติว่าผมกำหนดเป็น h1 นะครับ แล้วก็ save นะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ข้อความก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ Variant คือนะครับ สไตล์ที่เรามองเห็นนะครับ อ้างอิงจากสิ่งที่เราใส่ค่าเข้าไปตรงนี้ครับ อย่างเช่นนะครับ เราใส่ h1 เข้าไปนะครับ ตัวหนังสือก็จะมีขนาดที่เป็นไงครับ ใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ h2 นะครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมานะครับ ใส่ h3 นะครับ เล็กลงมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ครับเป็นสไตล์นะครับ รวมถึงแท็กที่ใช้ด้วยนะครับ เรารู้ได้ไงครับ เราก็ไปดูที่นะครับ Chrome DevTool นะครับ เราไปดูที่ element ตรงนี้นะครับ เรากดแสดงผลdiv ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีการใช้ h3 อยู่นะฮะ ซึ่งตรงกันกับ variant ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราเปลี่ยนเป็นนะครับ h1 เขาก็จะกลายเป็น h1 นี่ครับ เรารู้ได้ไงใช่ไหมครับว่าเราจะใส่ค่า variant ตรงไหนครับ เราก็ดูที่ API ตรงนี้ครับ นะครับ และถ้าเราดูในส่วนของ typography นะครับ document ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปหน่อยเราก็จะเห็นนะครับว่า นี่ครับ h1 h2 นะครับ h3 นะเป็นถึง 6 เลยนะ แล้วก็นะครับมีsubtitle 1 subtitle 2 นะครับ body 1 body 2 นะครับ ต่างๆนะครับที่เหลือตรงนี้ด้วยนะ สมมติว่าผมใช้นะครับเป็น body 1 ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ save นะครับbody 1 อันเนี้ย มันไม่มีใน tag HTML นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าvariant ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย body 1นะครับเขาใช้ tag อะไรนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Chrome DevTool เหมือนเดิมนะครับ นี่คือหน้าตาของ body 1 นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเขาใช้เป็นอะไรครับ p ใช่ไหมครับ เป็น paragraph tag นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นนะครับ body 2 ตัวนี้ครับ ก็ยังเป็น p อยู่นะครับ แต่ว่าสไตล์อันนี้อาจจะมี รู้สึกว่าจะมีขนาดที่เล็กลงด้วยนะ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้นะครับแสดงผลในสไตล์ที่เราต้องการ แต่เราจะเปลี่ยนนะครับ ให้ใช้แท็กอื่นบ้างนะครับ เราสามารถทำได้ยังไงนะครับ เราสามารถทำได้นะ โดยการที่เราจะกำหนดนะครับในส่วนของ นะครับ นี่ครับ component นี่ครับ component อันนี้เราต้องกำหนด element type นะครับ อย่างเช่น สมมติว่า ผมใส่เข้าไปเป็นvariant นะครับ เป็น h1 นะครับ แต่ผมต้องการให้นะครับ แท็กที่ใช้เนี่ย ไม่ได้เป็น h1 นะครับ แต่จะให้เป็น p นะครับ เราสามารถทำได้โดยการใช้ component prop นะฮะ จากนั้นตรงนี้เราสามารถกำหนดนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถครอบด้วยนะครับปีกกาแบบนี้เพื่อใช้ค่าแบบ dynamic ก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่ตรงๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น p เข้าไปแบบนี้นะฮะ ขออภัย นะครับ อันนี้มือลั่นนะครับ ใส่ p เข้าไปนะครับ แล้วก็ save เรามาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ การแสดงผลเป็น h1 นะครับ เป็น style h1 ตัวใหญ่เลยนะ แต่แท็กที่เราใช้จริงๆ เราใช้อะไรครับ ใช้ p นะฮะ นี่ครับ นี่คือประโยชน์นะครับของ component นะครับ นะครับ หรือเราอาจจะใช้เป็นนะครับ span เป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ span แต่หน้าตายังเหมือนเดิมอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ typography นะครับผม